พ่อทองหลางเอ้ย เว้าหยังก็ยังก็ก็ดีใจไปนำหมู่อยู่ดอก แต่ส่วนลึกๆเนาะเราก็ยังอยู่คือสับสนกับอันจดหมาย จดหมายอันมิจฉาชีพบ่หรือว่าคันมันแม่นยายอั่นเลี้ยงใหญ่ไปหลายชุดอะแต่ก็บ่เบิดจักเทื่อ ยายมาตามหาเวลาตามคืนเนาะ ลงแล้วขอบคุณมากๆ จ้า ว่าสิลงคือกัน <laughs> แต่ก็คาคุยอยู่ส่งกำลังใจ คุณพ่อวิมลแล้วอยู่อยู่เชียงใหม่ โอ้ย อิจฉาผู้อยู่ทางเชียงใหม่เนาะ หลานมันไปมันว่า โอ้ย ตื่นเต้นเป็นหนี้หลายแหม ใบหนี้มาทวงอะแหมหนึ่งล้านว่าซั่นแม่ใหญ่ไพศาล สุจินต์แซ่โก <laughs> เก็บเห็ดเนาะคุณยายเนาะเรา <laughs> ขยันเก็บเห็ด <coughs> แบบแรงแม่ตอนนี้ โอ้ ฝนตกทางบ้านเจ้า แต่ทางข้อยนี่แม่สาวกำลังรับชมจ้า แม่เสาทำบุกป่ามาก็พ้อกันเนาะวาสนาเนาะแล้วเพิ่นว่าไปหาเห็ด ไปหาเห็ดก็เพิ่มหั้นแหละ มันเพิ่มตัวหนังสือใส่นี่ นี่ จำนองครั้งที่หนึ่งนี่ มันก็ตัวหนังสือมัน เขาคือหาเงินง่ายแท้ เราคือหายากเนาะ สวัสดีครับ แม่เสาพ่อทองหลางแล้วก็สวัสดี ทักทายแม่เสา แม่เสาเพิ่นปานแล่นคนหาปลาเว้ย รักกันนานๆ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะจ๊ะ เพราะว่า เพราะว่าเรายังบ่ทันถึงจุดหมายเนาะ จ้า คุณสมา สม สมาน สมานแหละเนาะบ่ เว้าสิ่งที่ดีๆเนาะ คันผู้ใดเว้าอันนั้นก็บ่ เราก็เสียใจอยู่ล่ะ แต่ว่าเราก็อดทนตาสีแดงจั่งซี้
นั่นแหล้ว
นั่นมันเฮ็ดตัวอันนั้นมันก็อันนี้
แต่ว่ามันก็เขียนไว้ว่าราคาเพกัน
สู้ๆนะครับ คุณแม่
ตู้นั้นสู้มองแล้ว
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว <coughs> กสมันก็เป็นของ มันก็เป็นเครือข่ายรัฐบาลนำคือกัน
มันพูดไม่เร่งไปสิจะโอนไปติ ที่โอนไปเนี่ยเอาโอนไปต่างประเทศว่าใช่ไหม ไปให้คน
เลขที่มันก็บอกเดะ ใบอนุญาตเลขที่ สองทับ อ้าย บ่ได้อันนี้ดอก คันของหวานเสียดายสุดสุดเลย มีหลาย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก็สิได้ไป สิได้ไป อั่น ยายก็ โอ้ อ่านตำอิดก็อ่อน เข่าอ่อนเนาะ <laughs> บ่ได้เอาไปถิ้มกันของหวาน อั่น ลาบงัวคั่วไก่นี่ โอ๊ย ถิ้มโลดบ่เสียดาย แล้วอิหยังล่ะ โอเคบ่นี่ฮึ ว่าโอเคเดะเนาะ จั่งซี้เนาะ เนาะ เลาว่าโอเค เออ เนาะ โอ <laughs> ไม่ใช่หลายร่าง เอาหลายชื่อ <laughs> สวัสดีค่ะ ยายเขียนจ้า ส เลขที่มันก็บอกเดะ ใบอนุญาตเลขที่ สองทับ มีหลาย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก็สิได้ไป สิได้ไป อั่น กับหัวใจบ่มีฝาก ย้านมีแต่เห็ดกับ อั่น หน่อไม้อยู่ <laughs> บ้านเจ้าบ่อึดเนาะ เอาเงินนั่นล่ะ หนึ่งล้านว่าซั้นหนิ อยู่ดีดียายเป็นหนี้หนึ่งล้าน แต่มันก็บอกให้ ให้ เฮาเฮ็ดหยังเราก็รู้เบิดเนาะ ในเราที่เฮ็ดไปเนาะ เพราะว่า เขาคือหาเงินง่ายแท้ เราคือหายาก <laughs> หวัดดีจ้า คุณ คุณลำพวนเนาะ <laughs> บ่ได้เอาไปถิ้มกันของหวาน อั่น ลาบงัวคั่วไก่นี่ โอ๊ย ถิ้มโลดบ่เสียดาย เขาให้โอนเงิน เขาให้โอนไป หนึ่งล้านว่าซั้น โอ๊ย ประเทศไทย <laughs> ค่ะ หนูแดงตอบกลับสวัสดีค่ะ เลาว่า ผู้ไทยตอบกับคุณ <coughs> ส่งแขกส่งเพื่อนส่ง ส่งหมู่ส่งพวกเนาะ พู้นน่ะ โอ๊ย
สิบ
สิบกว่าปี
มันบ่อันนี้ดอก มันซุมต้มตุ๋นมันมาสู่รูปแบบแล้ว
<laughs> เอา เอาลางสีสวยสวยเด้อ สีงามงามเด้อ ลางนี้มัน โอ๊ย มันอยากเป็นตา แล้วอิหยังล่ะ โอเคบ่นี่ฮึ ว่าโอเคเดะเนาะ จั่งซี้เนาะ เนาะ เลาว่าโอเค เออ เนาะ โอ คันแม่นจั่งใดเราก็เต็มใจคือเก่า เต็มใจเลี้ยง เพราะว่า โอ๊ย แม่เสาเลา เลาดีใจ เลาดีใจ เลาฝาก เลาฝาก อั่น หัวใจ มันมาได้แบบใด ยายอ่านไปเดะ ขอโทษหลายหลายแม่เสาข้อยอ่าน คุณลี่จ้า เลาว่า <laughs> โอ๊ย จักมันสิมาแบบใดให้เราเนาะ ขอบคุณเนาะแม่เสาเนาะ ขอบคุณพ่อทองหลางเนาะ ที่นำมาส่งเนาะ ดีใจเนาะ มีเพื่อนมาส่ง ดีใจหลาย เพราะว่าเราอยู่ เลาก็เก่งเลี้ยง <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคือกันน่ะ ยายก็คือกันน่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน <coughs> แม่เสากำลังรับชมจ้า แม่เสา ทำบ่ <laughs> มันสิได้ลาโลกนี้ไสนี้ตั่ว <laughs> เพราะว่ามันบ่มีอันสิไปไสเขาเดะเนาะ เราบ่เคยมีเงินล้านเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ มาพ้อกันก็ดีใจ ทักทายกัน หวัดดีจ้าเนาะ หวัดดีจ้า หนูแดงกำลังรับชม คุณหนูแดงเนาะ เดี๋ยวนี้บ่รกดอก เราขี่รถเลาะเลย <laughs> ทางรถ โอ๊ย เลาะเปลี่ยน เลาเปลี่ยนชื่อดู๋ตั่วคนอนาคต เลาเป็นคน อั่น อั่น เลาเป็นคนบ่ อยู่โดนได้เลี้ยงหลายเดะ คันบ่เลี้ยงเขา เขาก็เกิดมา เราก็ต้องได้เบิ่งได้แยงเขาคือเก่าล่ะเนาะ ดีค่ะแม่เขียน จ้า สวัสดีนะจ๊ะ คุณไพศาล ยายตื่นเต้น แม่อยู่บ้านนี่ มัน มันจะตกมื้อสิบห้าหั้นหลาย ต่อจากนั้นก็ตกมาพออันนี้แหน่ก็เซา คุณจอยจ๋าบ่ <laughs> สวัสดีจ้าแม่เขียน สวัสดีที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่านว่าซั่น ให้โอนเงินไปว่าซั่น หนึ่งล้าน ล้านถ้วนนี่เป็นเงินต้นทุนที่เอาเดะนี่ บาดนี้ คิดว่า คิดว่ามันจะจับปานแล่นคนหาปลาเว้ย อันนี้แหละนี่แหละมันพลาด มัน มัน มันพลาดหน้า มันพลาดซอง แต่ว่าอั่นอยู่ใบนี้หั้น มันก็บอกว่า ว่าเรานี่ไป ไปอั่น พระเอกมาแล้วครับแม่ <laughs> พระเอกตอนบ่ายนะครับ คุณแม่เขียนเอ๋ย ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาส่งกำลังใจเนาะ พ่อใหญ่ทองหลางเอ้ย ฝนตกไหมครับ ตอนนี้ยังบ่ตกแต่ว่าฮ้องครึมคำครึมคำมา ปลูกพอได้กินเลาว่า ปลูกพอได้ต้ม แม่นอยู่ดอกเนาะ เอ้า ปลูกหลายก็ เอ้ย แม่เสาจะไปแล้ว ยายติ๋ม นี่